ข้างหลัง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 สองคนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่คันโน้นกระบะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอที่ไปพร้อมกัน ไอ้พวกนี้มาจากไหนนี่มาแทรกเนี่ย
ตามที่เป็นนะครับ
ผู้หาอยู่ที่ใช่ไหม
ครับผม
โอเคโอเคเอามันลงมาเลย
ผมมองมองไปไปก่อน
โอเค
เชิญเชิญห้องข้างบนครับ
ไปขึ้นไปพร้อมกัน
แล้วก่อนหน้านี้ ที่ ส่วนแบ่งกันไงเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ครั้งที่เรา มอบมาหน้ามา เราแบ่ง
ก็ จับแล้วก็ ไม่มีก็ส่งของ
วิธีการสั่งเองไหมว่า
ทานได้ไหม
นั่นน่ะสิอ่ะเดี๋ยวพี่ลดลงมา
Messenger ตัว
Messenger ตัวไหน
สุภาพ
สุภาพ
ไปรับงานมาจากเออ วัดจากวัดจากวัดไม่ได้เขาเป็นเขาสั่งทำงานลงมา
ไม่เคยรับเองเลยสักครั้งเดียว
ก็ นอกจากเวลาเขา ครั้งที่ครั้ง
ข้างล่าง
ด้านไหนอ่ะด้านไหนอ่ะ
ด้านไหน
ฮะ ด้านไหน
โจ้เต็มรถเด็กขับหนีไป เข้ากระบวนเลย น้ำไม่ผิดครับ เข้าไปดูนี้ เดี๋ยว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 
ทางบนเลยครับ
พาพาคนไปตามคนนึง
เอาไปตาม
ไปตาม
ตรงไหนอ่ะตรงนี้นะ
แล้วก็ที่ว่าไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรรู้สึกจะเป็นเหมือนที่พี่ประจักษ์พูดเลย
ยายยายนั่งไหน ยายนั่งตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ยายจริงหรือยาย อ๋อหาจุด
หาจุดส่งให้ผม
อ๋อเป็นคนล่อซื้อเป็นคนเป็นคนสั่งของ
เป็นคนใช่ครับเป็นคนหาแชทแล้ว
ร่วมร่วมมาแต่แรก
อ๋อ แบบนี้นะเป็นรูปแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไปส่งโลข้างใน
ข้างในก็คือเป็นหน้าที่ของผู้รับมอบกับร้อยเวรนะครับ
แล้วไปจับเขาตรงไหนเอาจุดไปจับอ่ะ
หลังประตูชุมชน
คุณย่าโมฮะ
ไปไปที่จุดนั้นเลยไหม
เอาตรงนี้จบก่อนที
ตรงนี้จบแล้ว
ช้างช้าง
สาวน้อยเฉย
หลังประตูชุมพล
ตรงนี้จบ
หลังประตูชุมพล มาที่จับ สองคน ของเราเองไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เอาอยู่นะ ยังไม่เจอเลย
นะ
ตรงนี้เลยครับ เขาเอามาส่งไหน ตรงตรงนี้เลยครับ รถเขาจอดที่ไหน รถรถเขาจอด นี่นะ มีภาพจับตรงนี้เลยนะครับ จับตรงนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ กลับแล้วไปไหนเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฝากให้ทำการขุดรากถอนโคนขบวนการนี้แล้ววันนี้นะครับเราได้ขุดรากถอนโคนขบวนการแก๊ง Bravo ขณะนี้เริ่มดำเนินการขุดนะครับจะขุดได้มากน้อยเพียงใดแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้เสียหายที่มาแจ้งความนะครับตอนนี้เราได้ประสานอย่างผู้เสียหายที่เคยถูกกรรโชกทรัพย์ทำนองนี้ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ยังสพอเมืองนครราชสีมานะครับส่วนในจังหวัดอื่นก็ขอให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรที่ท่านเคยถูกแจ้งในฐานะเป็นผู้ ที่ถูกจับกุม สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับวันนี้ขอให้กลับไปพบพนักงานสอบสวนนะครับเราสืบสวนทราบมาว่ากลุ่มแก๊ง Bravo แก๊งนี้ ได้มีการ ดำเนินการที่ไปแจ้งความแล้วก็จับกุมเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆนั้นถึงสามร้อยยี่สิบเก้าคดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่มาเช็คย้อนกลับว่าในคดีที่กระทำกลับนั้นเป็นการกระทำโดยใช้ใบมอบอำนาจปลอมจำนวนกี่ครั้งและถือว่าเป็นการกรรโชกทรัพย์กี่ครั้งก็ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันมาแจ้งความนะครับแล้วก็จากนี้ไปก็ขอถือว่าเป็นการปิดฉากของขบวนการอ้างพรบลิขสิทธิ์กรรโชกทรัพย์พี่น้องประชาชนครับ
สาม
ถ้าพี่น้องประชาชนพบมีใครมีพฤติการกรรโชกทรัพย์ก็ขอให้แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจทราบด้วยครับ
สามร้อยกว่าคดีนี้ตั้งแต่ปีไหนคะท่าน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันครับเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมี เก้าสิบ คดีครับ
ท่านคะมันสามารถนำไปสู่การที่จะเรียกคืนเงินที่เขาเก็บไปแล้วได้ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับในเนื่องจากเป็นคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องคดีแพ่ง เมื่ออัยการยื่นฟ้องต่อศาลจะฟ้องขอให้ลงโทษทางอาญาแล้วก็ชดใช้ความละเมิดทางแพ่งด้วยครับแล้วก็ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายเนื่องจากทำให้เกิดความเสียหายเกิดความ เสียชื่อเสียงหรือว่าเสียเสรีภาพในขณะที่ถูกควบคุมตัวถูกจับกุมตัวด้วยครับ
สามร้อยกว่าคดีท่านได้รวบรวมไหมคะว่ามันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ที่เขาเรียกเงินไปเนี่ยค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมครับก็เป็นมูลค่ามากอยู่ครับอย่างต่ำสุดก็ ห้าพัน บาทสูงสุดก็จะประมาณ สองแสน บาทต่อรายครับ
ท่านครับแก๊ง Bravo จากการสอบสวนมีทั้งหมดประมาณกี่รายครับแก๊งเขาเนี่ย
จากการตรวจสอบแล้วเขาใช้ชื่อว่าทีม Bravo ที่ขึ้นทะเบียนกับบริษัทบริษัทมีประมาณเก้ารายครับแต่ว่าเวลาทำงานนั้นก็ไม่ได้ใช้บุคคลในทีมทั้งเก้ารายนะครับก็ใช้คนอื่นมาร่วมด้วยอย่างเช่นนาย
นั่น
นายนัท
นั่น
นายนันครั้งนี้เนี่ยนะครับก็แล้วก็ลูกของนายนันก็ไม่ได้อยู่ในทีมเก้าคนนะครับก็เป็นนอกทีมเข้ามาเสริมเพราะฉะนั้นเวลาไปกระทำการในแต่ละที่ก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับและแต่ว่าจะสะดวกว่าใครมาร่วมทีมครับก็ไม่ว่าใครจะมาร่วมทีมก็เป็นผู้กระทำร่วมเป็นตัวการร่วมทั้งหมดครับเราจะดำเนินคดีหมดทุกคนครับ
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานไหมคะท่านสามร้อยกว่าคดีเนี่ย
ครับส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานมากที่สุดครับ